สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับตำบลห้วยปราบ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับนี่ครับ กีฬานะครับ ยังสวยเหมือนเดิมครับ นี่ครับ สถานที่พี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องโอ้ยบางเนี่ย ตลาดสมาร์ทแลนด์นะครับพี่น้องเนาะห้วยปราบ นี่ครับ บรรยากาศดีพี่น้อง นั่นเป็นบิ๊กซี่ครับ นั่นเป็นเขานะครับพี่น้องโอ้บรรยากาศดี ผมว่าคุ้นๆอยู่ครับอันนี้ว่าเคยมาเล่นอยู่ครับเนาะ แต่ก่อนตอนนั้นบิ๊กซี่น่าจะเป็นพึ่งเอ็ดไม้นะครับตอนนั้นเนาะ บรรยากาศโอ้กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง โอ้ย อ้าว
เอา
เอาสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ตายตาย
บนเราเอ๊ะยังเรามันนี่วัดดีกันเบิดมือมันนี่
มาดีกันอยู่นี่นะห้องมันนี่ มาพอพี่พอน้องแล้วทาง
ครับ
ตลาดสมาร์ทแลนด์
ห้วยปราบ ห้วยปราบ นะครับ
ห้วยปราบ
เขาเคยมาครับ
เคยมาแล้วห้วยปราบ
ครับ เคยมาครับ
แดงสมาร์ทแลนด์
แต่สักพักแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วเอา นี่ครับ ถือว่า สถานที่กว้างขวางครับกว้างขวาง นี่ครับพี่น้องโอ้ สถานที่กว้างขวางมาก ทีนี้ สวัสดีจะไปไหนลูก จะไปไหน วัด วัด วัดเลย กว้างขวาง เดี๋ยวทางที่ดีเราดูตรงนี้ก่อน
มีโรงแรมส่วนตัว
ที่ไหนเจ๋ง ไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะ
ไปวัดครับ
หมาเยอะมากเลยนะ ดูด้วยนะ
ยุงเยอะ
ตรงนั้นหมาเยอะแล้วก็ กินตูดเนี่ยมันเอาก็ไปดูก่อนไป ได้หมดอ่ะมียุงด้วยเหรอ ป้าดยุงมาหลายแค่ ยุงแตกสวดอยู่เตี๋ย เอาเบิ่งเด้อ นี่ครับสถานที่ ส่วนรถฉาก มาแล้วครับทั้งผุนครับฟังผุนเนาะ รถคอตูมรถลิฟต์รถอะไรเอา บรรยากาศโอ้ พื้นเป็นดินครับพี่น้อง ก็น่าจะแน่นอยู่นะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังเช็คอยู่ครับนั่น ผู้จัดผู้เจ้าของสถานที่เพิ่นก็มาแล้ว ส่วนลูกชายข้อยก็นอนแล้วครับ ยูโร หลับหลับหลับ นอนนอน ผู้ลางคนคือสิเรียบร้อยแล้ว เบิ่งทรง ผู้ลางคนคือสิเรียบร้อยแล้วละ คักเนาะ คัก นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เด็กๆ กำลังเดินไปหาสถานที่รีสอร์ทกันนอนครับ เบิ่งทรงเป็นตาฮ้อนพี่น้อง แดดนี่เป็นตาแดดฮ้อนคัก ส่วนพ่อพญาเฮากะหากันจากทรงพระตื่นจากบรรทม ถวายบังคมพะยะค่ะ ตอนนี้เฮามาฮอดอันเมืองสมาร์ทแลนด์แล้วครับ <laughs> ส่วนข้าราชบริพารก็ได้ไปหาหลับวางหลับวางนอนแล้ว นี่ครับ นี่ครับ รวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณครับพี่น้อง หาหลับหานอนพี่น้องว่า เอฟ ลูกๆ ว่ามานอนแล้วนอนไม่ได้ว่ายุงพ่อว่าซะ
พ่อทั้งลูกเนี่ย
นี่ครับ ก็เลยถามว่ายุงอะไร ยุงบินหรือยุงเดินแถวระยองว่าซะ เขาว่าทั้งเดินมั่ง บินมั่งลูก พ่อว่าซะ ครับ เดี๋ยวผู้ลางคนเห็นหลับ อ้าปากเซเวโลด เดี๋ยวเจอ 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 ผู้ลางคนหลับไปนอน
พ่อกับลูก
นอนอ้าปากไประวังเจอ แม่นครับ เป็นเมืองสมาร์ทแลนด์พะยะค่ะ <laughs> อันบรรดาอำมาตย์เสนาพากันส่งมันนอนแล้วครับ แต่บ่ได้ครับ ส่งพยุงหลายว่าซะ <laughs> ก็เลยไปพุ้นครับ อันพระราชวังวัดพุ้นครับ ครับ วัดก็มีครับ สถานที่โอเค เขาเคยมาอยู่ครับ คิดว่าเคยมาอยู่นะ ผมว่าจำได้อยู่ คลับคล้ายคลับคลาอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนพ่อยุทธก็นั่งหน้าแหล่อยู่หน้ารถอยู่บัดนี้ <laughs> คือเอ๊ะ จังไหนดีกับชีวิต ว่าซั่น นอน
กำลังพิจารณา
กำลังพิจารณาอยู่ เด็กหน่อยนอนมาได้วันยุ่งมาพะนะ นี่นะ <laughs> ก็เลยไปวัด ครับ เอาว่ะ แม่นบ่ว่าซะก็คือสิแม่นนี่ดอกแตกนี้ซั่วๆแล้วเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันชื้นนะพ่อเนาะมันก็ธรรมดานี่ครับ แต่หากคิดว่าแดดเปรี้ยงนะครับนี่แดดเปรี้ยงๆนี่แหละฮ้อนคักแหละ
ยุ่งอยู่ใส่หลายอยู่
ใช่พ่อ ก็คือที่แม่นะครับเมื่อกี้พากันนอนอยู่นี่เต็มอยู่เมื่อกี้ อยู่ไว้ได้ว่าซะ
ยุ่งมาสิตาย
อากาศมันชื้นเนี่ยพ่อนั่นเนี่ยพอดีหลอดยุ่งตัวหน่อยโอ้ยน่ากลัว
โอ้ยุ่งหน่อย
ครับน่ากลัวน่ากลัว
กัดมือเมื่อนี่
วาย นี่แหละมันนี่แหละว่าไข้เลือดออกตัวใหญ่แหละนั่น นี่ครับ
ย่านมันเคยขั้น
นี่ด้านหน้าเป็นโรงเรียนครับ ของกินของอยากเพียบเลยครับทั้งบนไปเบิ่งมาแล้ว ถือว่าโอเค สถานที่โอเคเลย แต่ห้องน้ำนี่แหละ <laughs> ก็ช่วงนี้ต้องวัดก่อนไผบ่ไหวนี่ก็พุ่นแล้วครับร้อยไร่พันไร่ก็ระเบิ่งกันเอา
ห้องน้ำเขาโอเค
ครับ ครับ เราจะเป็นอันวัด แต่น่าจะมีในตลาดนั่นแหละครับแต่เขายังไม่ทันไปสำรวจเบิ่งนะนี่ครับพี่น้อง
ตลาดที่ส่วนเลย
น้ำพอตลาด ครับทั้งหนาเรากินแล้วอยากเพียบเลย นี่ครับเพิ่นกำลังบอกสถานที่วางกันตั้ง บอกจุดบอกตั้ง มันเอียงต่ำลงมาเลยนี่ ทั้งไหนเป็นโน่นทั้งไหนเอียงลงมานี่ รองรับชั้นดี กว้างเลยแหละว่างจอดรถแต่ห้อย ห้อยหลายเติบละพูด ยาวเลย นี่ อาจารย์ไพจิตรสวัสดีครับ ไปสำรวจมาหรือยัง
ไปอาบน้ำที่วัดมาแล้วครับเรียบร้อย
นี่นะครับ หาวังรับวังนอนตัวบัดนี้
ละ น้อยย่างกับวัดเป็นเมื่อละ
เออก็เท่านั้นตัวอาศัยวัดว่าตัว ได้ฮู้จักวางสถานที่วางตั้งวางหยังแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยคุณนะครับ ไปสายไป เดี๋ยวจังลุย ไปพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ให้ทะยานเข้าสู่ 100,000 พี่น้อง โอ้ ใกล้แล้ว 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 ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวยังไง มีหยังดีๆ เดี๋ยวสิรายงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ